ยินดีต้อนรับสู่เมืองยุคเก่า Retro Roblox แต่เดี๋ยวก่อนที่นี่มีตัวปลอม พวกมันคือ Retro Slop ที่ปลอมตัวมาเหมือนคนยุคเก่า ภารกิจของเราต้องแยกตัวจริงออกจากตัวปลอม ใครคือเรโทรของแท้ และใครกันแน่ที่เป็นศัตรู ระวังให้ดี ถ้าจับผิดพลาดก็ มีสิทธิ์พังทั้งเมืองแน่นอน มาครับ Somewhere in Robloxia นะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับกับเกมนี้นะครับ That not uh retro เฮ้ย
อุ้ย จะคิวอีกเลิกเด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 
เจ๊เจ๊เจ๊
เย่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 
วาย เฮ้ย
รอปภรอปภ
อะไรอ่ะ day ศูนย์หรอปึ๊บ
ใช่
ชึบเที่ยงคืน day หนึ่งอ๋อแล้วเวลาก็แล่นผ่านไปเลย
อ้าว
โอ้โห
แบบนี้ก็ได้อะ
เจ็ดโมงเช้าแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ นี่คล้ายๆเกม Five Nights at Freddy's ป่ะ ยินดีต้อนรับสู่ต่อตอร์ปิโดดีใจมากที่คุณมาเนี่ย
เออคล้ายๆอยู่
ในที่สุดจริงๆก็คือไม่อยากมาเลย
ไม่มาจะได้เงินไหมเนี่ย
เอออันนี้เรามาทำงานนะ เราต้องค้นหาคนที่เป็นเรโทรคนที่ชอบเอ่อ Roblox สมัยเก่าเออ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เราต้องแยกให้ออกนะว่าผู้เล่นเก่ากับผู้เล่นใหม่เราต้องแยกให้ออก เออ
เลโทนี่แปลว่าอะไรผู้เล่นเก่า
ใช่ของเก่าๆชุดเก่าๆอะไรอย่างนี้ เขาบอกขอให้โชคดีวิมาแล้ว
ฮะ
เฮ้ยนี่ไง
นี่อันนี้อันนี้คนเก่า
เออ คนนี้คนนี้แต่งตัวดูแบบดูเก่าๆ
นี่ไง
retro retro เนาะ
ลองหมุนหน่อยไหมเจ้าต่อลองหันหลังให้เขาดูหน่อยว่ามีอะไรแปลกๆหรือเปล่า
หมายหมายถึงหมายถึงเราหรือเขา
ให้เขาหันสิโว้ย
เขาเขา
อาหันดูรอบๆ
ไหนไหนดูหน่อยดูหน่อยมีเกลื่อนด้วย
โอ้ย เกลือนะแกว่าครูบอดีเออเขาก็ดูเรโทรนะแบบดูเก่าๆดูสมัยเก่าอ่ะอ่ะโอเคให้ผ่านละกัน
ไม่ใช่แก
โอเค
จะดีเหรอ
ผ่านเลยจ้า คนต่อไปมาได้เลย
เรียงคิวมาเลยครับ
เป็น retro slop หรอเขาพูดอ่ะ
เอานี่เขาสารภาพเลยเหรอว่าเป็นเรียโทชายอป
เอา
ก็เอาออกเลยนั่นน่ะเอาออกเลย
เอาออกเลย ลาก่อน
จัดการเลย
พูดเองนะไปเลย
บ๊ายบาย
ช่วยไม่ได้เออพูดเองหุย
พูดเอง
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหแต่ง
โอ้
ชุดเต็มมากไม่ต้องตรวจ
เต็ม คือไม่ต้องตรวจเลยได้ไหม
เอาออก
ได้ได้นะ
ไม่ต้องตรวจเอาออกเลย
อ่ะอ่ะ
อ่า
เออไหนๆก็มาแล้วอ่ะดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
อะไรดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยอะไรดูหน่อยอะ
หันดีหั
โอ้โ
ดูสักหน่อยก็ได้
นดี
โอ้โหเอฟ
หจัด
โอ้
เฟกต์ครบ
เต็ม
เอาออกเลยนี่แน่สมัยก่อนเขาไม่มีอย่างนี้
ไปเป็นไงคือพวกเรานี่แม่นยำสุดๆเนาะถ้าให้เราคัดกรองอ่ะ
ใช่เพราะเรามั่วสุ่ม
แน่นอน
ฉันเป็นคนรักย้อนยุค
เอาออกฟันเหยินไม่รับ
เป็นคนเป็น
ฮะฟันเหยินไม่รับเหรอ
ใช่หน้าจอบอย่างนี้ใครจะไปรับอ่ะ
เออโอเคไม่รับไม่รับหน้า
ใช่
ไม่เอา
จอบ
หน้าจอบออกไปเลย
ไปเรียบร้อย
ว้าว โดนทับไปซะ
หน้าแบนเลยทีนี้
คนต่อไปครับเลโทเท่ากับตายครับ
เลโทไม่ใช่
เดี๋ยวเลโทต้องรอด
เลโท
อ่าได้แหละ
เลโทรอดคนนี้เลโทเปล่าดูแบบย้อนยุคเปล่าเอ้ยดูย้อนยุคนะ
คนนี้
หันหลังก่อนหันหลังก่อนเหมือนมีอะไรแปะหลังไว้
แต่หันหันหันหลังก่อนไหมหันหลังก่อน
ไหนดูดิเฮ้ย
ไหนดูหน่อย
อุ้ย
มีกับบี้อ่ะสมัยก่อนไม่มีกับบี้ปะ
สมัย ใช่สมัยก่อนไม่มีกัมบี้นะ
ไม่มี มี
ไม่มีนะ
ไปลาก่อน
เท่ากับตายครับ
แต่แต่อะไรล่ะไปเลย
ไม่แตะไปเลยนี่
ไม่แพ้ตายซะ
เรียบร้อย
คนต่อไปครับคนต่อไป
mission แล้วเย่เอายัง
เย่เอา
เฮ้ ย Mission
ยัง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 
ยังเหรอ
Impossible ตึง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 
เหลือ
เดี๋ยวว่า complete แล้ว
ตึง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 
เฮ้ย ดูก็ดูเรโทรนะไหนหันหลังดิ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ใช่
หันหลังหน่อย
ดูดูแขนดูแขนก่อน
ไหนดูหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวทรงผมเหมือนฉันเลยอ่ะนี่ไงคือ taste เหมือนฉันเลยแบบหล่อโอเคผ่าน
อ่ะผ่านเลยเหรออ่ะ
โอ้
ไม่
ผ่านผ่านผ่าน
บอกบอกหล่อเหมือนแกแกให้ผ่านเลยเหรอ
ผ่านไม่ผ่าน
ก็แน่นอน
เหมือนพี่ต่อเท่ากับตาย
<laughs> หน้าตาดีผ่าน
โอ้โห
โอ้นี่
ไปเลยอันเนี้ย
โอ้ยอันนี้อันนี้ไม่เก่าแล้วอันนี้ไม่เก่าแล้วดูชุดก็รู้ดูอวตารก็รู้เลย
มัน ดูไม่เลโทรเนาะดูสมัยใหม่อ่ะ
สมัยก่อนไม่มีหรอกหัวแบบเนี้ยเออ
อ่ะไม่ผ่านแล้วกัน
ไปเลยไปเลย
ไฟเผาเลย <laughs>
โอ้เผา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 ไว้ดิ้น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 
เกลียมเลย
โอเค ต่อไป
คนต่อไปครับตัวปลอมเท่ากับตาย
ตัวปลอม
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวนะอันนี้
เรโทรเจ้าต่อเชื่อฉันเรโทร
อ๋อเพราะว่าใส่หัวกะโหลกดูยุคหินอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ยุคหินใช่เชื่อฉัน
ไหนไมโครโฟนดิ
ไหนหันหน่อยหันหน่อย
หันหลังด้วยค่ะพี่หันไป
ไหน มีมีตัวอะไรไหมไม่มี
โอ้ไม่มีเลยเร
อ๋อไม่มี
โอ้ไม่มีกระเป๋า
โทรนี่เรโทรเชื่อฉัน
อ่ะ งั้นลองผ่านไหมผ่านไหม
ผ่าน
ผ่านเลยผ่าน
โอเคให้ผ่าน
ผ่านผ่าน
เลย
ให้ผ่าน
ผ่านผ่านผ่านมีดาบด้วย
ไปผ่าน
ผีพี่ผี
มาครบแล้วแปดคนอ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไม่ใช่นี่ นี่หัวหน้าเรา
เดี๋ยว
หัวหน้าหัวหน้า
หน้าหัวหน้า
เฮ้ย
คนนี้เหรอ
เฮ้ยเราถูกหมดเลย
เอา
โอ้ถูกหมดเลยอ่ะ
ดูหมดเลยอะดูดิ
ว้าว เย่
เฮ้ยเก่งอ่ะพวกเรา
เรโทรเท่ากับตาย
เลโทรอดไว้
day สองแล้วเจ็ดโมงเช้าเอาแล้วเฮ้ยมันจะยากขึ้นป่ะคิดว่าเฮ้ยเดือนตุลาด้วยเดือนเกิดฉันเลยอ่ะหลังสิ่งที่ผ่านมาก็มีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไป เฮ้ยหรือว่าเมื่อตอนแรกมันมันฝึกอยู่เหรอ
น่าจะใช่นะ
น่าจะใช่นะ
เออเหมือนซ้อมๆอ่ะเพราะว่ามันมีปุ่มหลายปุ่มอ่ะมีปุ่มตรงนี้ด้วยอ่ะ
ถ้าซ้อมก็ต้องเจ็บตัวแล้วดิ
ใช่
คนละซ้อมเฮ้ยเขาบอกว่า
คนละซ้อม
โอ้ย
จะต้องให้โชว์เอกสารด้วยเออคือรอบนี้น่าจะมีเกี่ยวกับข้อมูลอะไรบางอย่างแล้วก็บัญชี
โอ้
Account Roblox อ่ะต้องไม่เกิน สองพันสิบแปด รูปแบบวันปีจะเป็นแบบว่า day เดือนแล้วก็ปีอ่ะทุกคนจำไว้นะก็คือห้ามห้ามต่ำกว่าสองพันสิบแปด
เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้โรบอกตายแล้วเหรอไม่มีชีวิตอะ
อ่ะเขาบอกว่าเขาเป็นคนย้อนยุคมากๆ สองพันสิบสี่ โอเค นี่ไงดูชื่อเขาชื่อว่า Dev Noob
เออใช่ใช่
ไม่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 อาจจะเป็นบัตรปลอมก็ได้หันไปดิ
เดี๋ยวนะแต่ว่าไม่มีจุดปะ
เออใช่ใช่ใช่ไม่มีจุดข้างหลังอ่ะมันแปลกๆนะเจ้าต่อ
คือ
เฮ้ยเออเออใช่ใช่
คือรูปแบบ ไอ ดี ต้องเป็น day เดือนแล้วก็ต้องมีจุดไม่ผ่าน
ถูกต้อง
อ่าไอ้นี่ตัวปลอมของ
เดี๋ยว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 
ไอ้
ปลอม
หันไปก่อนหันไปก่อน
อ่ะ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 ลองหันหลังไหมลองหันหลังไหม
หันอะไรล่ะ
หันหลังดิหันหลังหันหลัง
เห็นไหมไม่มีอะไรลาก่อน bye bye
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่ไม่ไม่ตัวจริง
อ้าวไป
ไป
ปล่อย
แล้ว
แล้ว
พี่ต่อครับคนนั้นเป็นคนจริงครับแค่ไม่มีจุดข้างหลังครับพี่
เฮ้ยถูกแล้วนี่ไง
อุ้ย
ภัยคุกคามถูกกำจัดเย
ถูก
้
เฮ้ยคนนี้คนปลอมพี่ต่อกดเลย
วะทุกคนกำจัดหมีตัวแรกเลยตอนเนี้ย
ไม่ไม่ไม่เจ้าหมีอยู่เป็นเพื่อนฉัน อยู่
แต่มันไม่มีจุดอ่ะมันปลอมเอกสารน่ะ
ไม่มีจุดอีกแล้ว
ปลอมเอกสารมาปะเนี่ยเราอ่ะ
เออปลอม
พร้อมใช่ไหม
ปลอมปะเนี่ย
ไปเลย
เนี่ย
ไป
นี่เผาเลย
อย่าฉันเป็นคนที่เวลาดูเอกสารจะดูรอบคอบมากอ้าวไม่ใช่เหรอ
เป็นไงล่ะ
รอด <laughs> โดน
เดี๋ยวนะแต่ว่ามันต้องมีจุดไม่ใช่เหรอ
มันไม่ต้องมีก็ได้มั้งเนี่ยเนี่ยมันไม่มีมันเยอะเนี่ยสามคนแล้วเนี่ย
เอาเหรอไม่รู้อ่ะเพื่อนๆใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกได้นะ
ลองให้คนนี้ผ่านดู
อ่าโอเคแกคิดว่าอันนี้เลโทรเหรอหูกระต่ายอย่างเงี้ยลองหันก่อนมะ
ให้มันหันให้มันหัน
อ่าขอดูรอบๆหน่อย
ไหนไหนดูหน่อยดูหน่อย
ทำไมดูเหมือนคนสมัยใหม่เลยอ่าลองถามเขาไหม
อ่ะ
ถามนี้
ได้ได้
ถามถาม
อ่าคุณคิดยังไงกับ Roblox สมัยเก่าเหรอเกมสมัยเก่าอ่ะ
ฉันคิดว่าเกม Roblox สมัยเก่ามันดูน่าเกลียดและไม่ดูไม่ไม่เท่เลย
ทำไมเสียงเป็นเกียร์ เออ
<laughs> เสียงแปลกๆ
ฉัน
เออ
นะ
ว่าฉันว่าคนที่มาตรวจสอบฉันอะนะหลอกง่ายพวกเนี้ยนะแบบสึ่งตึง
ไม่ใช่แล้วเฮ้ยแต่ว่าทรงผมเหมือนฉันน่าจะให้ผ่านปะ
ทรงผมอย่างนี้ไม่ควรให้ผ่านน่าประหลาด
จริงเหรอ <laughs> น่าประหลาดใช่ไหม
โหล
เอาเอาไงดีเจ้าหมี
เอาถูกต้องไปก่อนให้มันผ่านไปก่อนเออ
อ่ะอ่ะโอเคให้ผ่านไปเลยผ่านได้เลยทรงผมเหมือนฉันเฮ้ย
นั่นแหละ
ผิด
เลย
เดือนเมษาไม่มีสามเอ็ดวัน
เออ
โอ้ตายแล้ว
เดือนเมษาไม่มีสิบเอ็ดวัน
นี่มันจะได้สังเกตวันเนาะ
นี่ไงเราต้องดูนี่ไงเห็นป้าบอกเราต้องดูเดือนวันปีด้วย
ใช่ ไม่มีใครเตือนกันสักคนเลย
อันนี้เหรอดูเรโทรเนาะ
ก็ดูเก่าๆอยู่
หันหลังก่อน
ไป
นะแต่หันหลัง
หันหลังก่อน
หันหลังก่อนอ้าว
ก่อนไหม ไม่ทันแย่ว
ไปแล้วบ๊ายบายนี่ไง
มันถูกไหมนั่นน่ะ
เป็นไงบอกแล้วมั่วก็ถูก
เอายอดเฉย
โอ้โห
อะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
สองพันยี่สิบสี่
สองพันยี่สิบสี่
เฮ้ย
เลย
เดี๋ยว
ไม่ใช่แล้ว
อ่ะ กฎก็คือเนี่ยเออ
ห้ามเกินสองพันยี่สิบแปด
ห้ามเกินสองพันสิบแปดเนี่ยผู้เล่นสมัยใหม่โดน
ใช่
ใช่
ถูกเลย
ผิดดิ
เดี๋ยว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 กดกากบาทเนี่ยกด
นั่นแหละ
โอ้ย
คลิกผิดนะเจ้าต่อ
กากบาทดิเมื่อกี้เกือบกดจริงนะน่ะ
กดคลิกผิดเนี่ยเจ๊งฮาเลยนะไม่กด
เผาไปซะเรียบร้อย
แหมแกก็ดูหัวมันหน้าเป็นทีวีขนาดเนี้ยมันเลโทมั้งคนต่อไปครับ
มา อุ๊ยอ้าว
ผิดผิดไอ้นี่มันปลอมบัตรไอ้นี่มันปลอมบัตร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันสลับกันหมดเลยอะ
เดี๋ยว
สลับมั่วเลย
ไอ้นี่มันปลอมบัตร
เออปลอมใช่ไหมเจ้าหมีจัดการ
ปลอม
ปลอมปลอม
เลย
บัตรปลอมบัตรคนนี้ปลอมไปตัว
ปลอม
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 ไปครับเพ่
นี่แย่
ไปครับเพ่
คนต่อไปครับคนต่อไปเข้ามาได้เลยครับเรียงคิวมาโอ้โห
เรียบร้อย ต้อนรับ
โอ้โห
เอาเลยกากบาทไปเลยไม่ต้องตรวจหรอกบัตรแกฉันไม่ตรวจหรอกไปเลย
เราต้อนรับคนเก่าๆเท่านั้นผู้มีบัญชีอายุใหม่ๆเราจะไม่ต้อนรับนะครับอันนี้สองพันสิบเจ็ดเหรอ
สองพันสิบเจ็ด
สองพันสิบเจ็ดแกดูข้างหลังมันดิ
ก็ถือว่าเก่าอยู่นะ
อ่าได้เดี๋ยวดูด้านหลังนะ
ดูด้วยดูด้วย
ปึ๊บมาอ๋อ
เนี่ย
ก็เก่านะหรือว่าลองถามมะถามอะไรบางอย่าง
ลองถามลองถาม
ถามถาม
Robux ในในในเกมนี้เป็นไงบ้างอ่ะมันบอกอ๋อเหรอไม่รู้จะพูดอะไรดีเกี่ยวกับเหรียญเหรียญหลักของ Roblox อ่ะเออ
เหมือนเขาจะเข้าใจนะว่า Robux อะคืออะไรคือเป็นเหรียญในเกมโยบอกนะเจ้าต่อจอปิโย
อ่ะงั้นให้ผ่านให้ผ่านเป็นไงโ
แกแล้วไหล่มันน่ะ
อ่าถูกด้วย
ถ
ผ่านด้วย
โอ้โห
อุ้ยอ้าวดูไม่น่าสงสัยนะอันนี้ปีก็ถูกนะดูเป็นผู้เล่นเก่าแต่ว่าชุดเนี่ยดิ
ชุดดูไม่เก่าเลย
มันแปลกๆนะ
ดู
มีผ้าพันคอด้วยอ่ะ
เออดูไม่เลโทเลยอะแล้วดูยิ่งด้านหลังแบบ
มีงูด้วยดูดิ
โอ้โห
ไปลาก่อน
ไป
ไปเลยส่งไปโลกหน้า
เรียบร้อยแปดทับเก้าแล้วทุกคน
เหลือคนสุดท้าย
ตายสุดท้าย
ใกล้แล้วใกล้แล้วสุดท้ายแล้ว
เฮ้ย น่ารัก
โอ้โห
โอเคตาย
น้องแมว
ตายซะ
น้องกัปปี้น่ารัก
ตาย เออมันกับพี่ก็ตายเถอะ
เฮ้ยเขาบอกให้กำจัดทันที
กำจัด กำจัดสิเจ้าต่อรีบกำจัด
ไม่
ยิง
เร็ว
ไม่
สิยิงเลย
กำจัดกำจัด
ไม่
กำจัดอีบ้า
เลย
ไม่มันน่ารัก
แกกำจัดน่ะกำจัด
ว้าย
ใช่เหรอ
มันเลยเก็บกดเลยนั่นแหละกดเลย
เย้
เจ้าต่อ
โอ้โห
ตายกันให้หมดเนี่ยแหละบอกเลย
<laughs>
มันน่ารักก็จะฆ่ามันหรอฆ่ามันไม่ลงหรอกเจ้ากัปบี้เนี่ย
โอ้มาเป็นคนดีในตอนนี้เนี่ย
โอ้ย <laughs> นั่นไงมาแล้วผลลัพธ์มาแล้ว
อุ้ยเอ้า
นี่ไง
นี่ไง
ผิดสามคนเหรอ
ใช่
นี่คือสกอร์ใครทำได้เท่าไหร่คอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนเราไปกันต่อดีกว่า day สามแล้วนะครับตอนนี้เฮ้ยข้ามไปเช้าเลยเจ็ดโมงเช้า มามาอีกแล้วนะครับหัวหน้าเราเหมือนเราจะประสบปัญหาเจออะไรที่ไม่โชคดีมีคนเก่งมีคนโกหกมากขึ้นเพื่อที่จะเข้ามาในนี้
ไม่ถ้าหัวหน้าเก่งจริงอะหัวหน้าไม่มาดูเองล่ะ
ไม่คือพวกเราเก่งไงเขาก็เลยจ้างพวกเรามาถูกปะ
เขาจ้างพวกเราแต่ว่าดูมีคนบ้าปล่อยมันไปตั้งสามคนนะครับ
อ๋อ
ใครใครใคร
แกแหละ
โอเค <laughs> ปีสองพันสิบเจ็ดก็ดูเรโทรปะ
เก่านะ
เดี๋ยวเดือนพฤศจิกาไม่มีวันที่สิบสอง
เม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเอกสารเพิ่มขึ้นมา
<laughs> มีอยู่ ใช่
อะไรอ่ะ
โอ้โห คาวาอ
ไอเทมี
คาวาอี้ฟลัฟฟี่เหรอ
โห
โอ้คาวาอี้โอ้โห
นี่นี่ฉันว่าไม่น่าเก่าแล้วมั้งเนี่ย <laughs>
ชัดเลย อืม
ไม่ใช่แล้วแล้วดูชุดมันคาวาอี้ตรงไหนปลอมไป
ไป ไปโลกหน้าซะแก
โอนนี่แน่
อีเซไกโลกหน้าต้อนรับครับไปอยู่กับเทพอาควา
ลาก่อน
<laughs>
คนต่อไปครับคนต่อไป
มา ครั้งนี้เราจะเอาจริงแล้วเราจะไม่เล่นเล่นเฮ้ยอะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือระเบิดมา
เออมัน
เฮ้ย
ด้วย
ถือระเบิดด้วยตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาระเบิดมาได้ไง
ไป
ว้าเอาเอา
นี่
อ้าวอ้าว
เอา
<laughs>
เดี๋ยวยัง
อะไรของเขาอ่ะ
ฉันยังไม่ทันทำอะไรเลยนะเฮ้ยเลโทปะคนเนี้ยดูเลโทปะ
โอ้โห
หน่อยสิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
วันที่ทำไมมีจุดอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยไม่ไม่มีจุดอะมี
ปลอมหน้าก็ปลอมไป
ปลอมทุกอย่างเลยไปเลย
โอ้ไปเลยไม่ต้องดูไป
ที่นี่อ่ะเจ้าที่แรง
ใครเป็นผี
แกนดี้ไง
<laughs> จะบ้าเหรอเนี่ย
อุ้ยมาแล้วสองพันสิบหกเหรอเลโทนะแล้วชุดล่ะชุดเป็นไงบ้างใส่หมวกกวางมีหมวกอันนี้ด้วยแต่ขอดูดิเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนใส่อะไรด้านหลังอย่าม
หันสิ
รู้ตัว
า
ไหนโอ้โห
ได้ไง
โอ้
ตาย
ยเต็มตา เลยกับพี่
กด
ลาก่อน
กดประหารเลยพี่ต่อสีเขียวประหารเนี่ย
สีเขียวไม่ใช่ ลงไปนรกซะ
ลงไปว่ายน้ำกระบวนกระทะทองแดงกับพี่ต่อ
เดี๋ยว ยังไม่ตกนรกนี่อะไรอ่ะ
โอ้โห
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 มาขนาดนี้จะให้ผ่านเหรอ
โอ้ดูสมัยใหม่มากโอ้โห
โอ้แค่วันที่ก็ไม่ผ่านแล้วปีอะ
ย้อนยี่สิบปีผิดเลย
บาย
โดน
เรียบร้อยย่างซะ
เลโทอะไรล่ะเราต้อนรับคนสมัยเก่าเท่านั้น
เนโท เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเต้นได้ด้วยเหรอท่าเนี่ย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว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 
อะอะไรอะ
เฮ้ย
อายุไม่มีอ่ะ
ไหน
อายุอยู่ไหน
เอากด
ฉันว่าไม่ใช่เพราะมันเขียนผิด
ปลอม
ไป
ปลอมเยยนี่แหละไม่มีปี
ตอนทำเอกสารดันไม่ดูวันที่ไปโดนนะ
Builderman เดี๋ยวแล้วเอ่อขอ
แล้ว
บัตรประชาชนนะ
ไปไหนอะเอเอกสารไปไหน
มีบัตรไหมมีบัตรไหมพี่
เอกมีบัตรไหม
ให้วงอย่างเดียว
ไม่มีบัตรเหรอ
ไหนถามเขาหน่อย
ลองถามเขาดูไหมถาม
ไหนไหนไหน
เอกสาร
เขาก่อนไหมอ่ะ
ไหนถามดิ
อาคิดยังไงกับ Roblox เกมสมัยเก่าน่าสนใจคือเขาให้เหตุผลว่าแบบสมัยก่อนอ่ะมันแบบดีกว่าเออแสดงว่าเขาน่าจะยุคเรโทรได้เลย
เอกสารไม่ครบอ่ะยื่นไม่ครบนะไม่ให้ผ่านนะ
มีเอกสารอันล่างเลยนะ
เออเอกสารมีปะอายุของคุณอ่ะไม่ขึ้นโปรไฟล์ของฉันน่ะอ๋อนี่มันไม่ใช่บัญชีหลักของฉันเออ
เอ้า
original ของฉันน่ะมันปีสองพันสิบ
มันโดนแบนมาหรือเปล่าเจ้าต่อยาเข้าใจไหม
อ่ะ
ฮะ
หัน
เอ
เห็นปะเขาเรโทรชัดๆดูดิ
อ
ไม่มีเอกสารน่ะไม่อยากให้ผ่านเลย
น่าจะผ่านนะ อ่ะอ่ะ
เราเสี่ยง
อย่างมากเลยรอบเนี้ย
ฉันเชื่อแกว้า
นั่นไงเชื่อเขาเรียบร้อย
เขาโกหก
นั่น
ไม่นะฉันจะไม่พลาดแล้วอันนี้เดือนเดียวกับฉันเลยเดือนสิบเดือนตุลาก็เก่าอยู่นะ
เออ เออก็ได้ก็น่าจะได้อยู่มั้งเออได้อยู่ได้อยู่
คนที่ปล่อยผ่านปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่านได้
เออลองดูลองดูเออ
โอเคน่าจะผ่านน่าจะผ่าน
ดูดิดูดิ อ่ะลองดูได้ได้อยู่
อ่าถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวมันกระพริบเอง
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ลองดู
โอ้ผ่าน
ว้าว
นี่ไงผ่านแล้ว
แล้วคนนี้ล่ะอ่าโอเค
ไม่นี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 ่ไม่มีเดือนสิบสี่ไม่มีเดือนสิบสี่
มันวันที่นี่ดู item ก่อนเดี๋ยวนะก็ดูเรโทรปะอ่าเดี๋ยวหมุนตัว
หมุนตัว
ก็เก่าอยู่
อ่าหมุน เอองั้นงั้นให้ผ่านแล้วกัน
<laughs> ดูไม่มีอะไรแปลกเลยนะฉันว่า
อ่าผ่าน
อ่ะแล้วก็ลองให้ผ่านแล้วกันไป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 
ลองดูลองดู
อ่าผ่านน่าจะยุคเรโทรโอเค ผ่านเย้
โอ้ หลอกด้วยเย่
พ่อมดมาเลย
ใครอะ
โอ้โห
โอ้โหเต้นอีกเต้นอีกสมัยนี้ไม่น่าจะมีแล้วมั้งเนี่ยเต้นเนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
เอ้ยเดี๋ยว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 ชัด
คิด
ทำไมทำไม
เลย
ปลอมปลอม
ขีดเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะ
มันปลอมไงครับพี่
ดูดิผิดไป
ใช่ ขีดมันต้องเป็นทับทับชะแลนไม่ใช่อันนี้
ไปเลยลุงลุงไปเลยกลับบ้านเก่าไปเลย
ลาก่อน
<laughs>
ลาก่อนนะครับมาเป็นพ่อมดที่นี่ไม่ได้เราต้อนรับเรโทรอย่างเดียวใครจะเป็น retro slop อีก
เฮ้ยเดี๋ยวแปลกๆนะไอ้ตัวเนี้ย
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
มีอะไรไหมเนี่ย
ฉันว่ามันแปลกๆนะเจ้าต่อฉันไม่กล้าให้มันผ่านนะฉันกลัวมันอะ
เอกสารก็ไม่มีลองลองถามเขามาตอบหน่อย
ให้มัน มันมีปากพูดได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ
อ้าวแย่แล้ว
เขาไม่ตอบอ่ะ
เอาตายแล้ว
งั้นกากบาทให้เลยฆ่ามันเลย
ไม่ตอบ เจือนมันเลย
ลาก่อน
ต้องเอาต้องเอาพวกเราไปฮะ
เฮ้ยพลเรือน
ฮะ
คนเมื่อกี้พลเรือนน่ะเขาเขียนน่ะ
พลเรือนเหรอ
ก็มันไม่ตอบอ่ะมันไม่ตอบทำไงอ่ะก็มันไม่ตอบอ่ะ
ไม่ตอบก็ตายซะ
ใช่มันไม่พูดไง
โอ้คะแนนของฉันนี่ครับสกอร์ของผมนะครับตานี้เออ
เออ
ถือว่าได้อยู่
เออเนี่ยน่าจะเพิ่มสามเนาะเป็นหมีอีกตัวหนึ่ง
ใช่ <laughs>
หมีไม่ใช่คนหมีเป็นหมีเป็นสัตว์เลี้ยงทำไมไม่เพิ่มพี่ต่อครูบอดี้แกนี่ไปด้วยล่ะได้สามสี่คนเลยนะเนี่ย
อ้าว
เดี๋ยว
มาครับเรามาอีก day หนึ่งดีกว่า day ที่สี่แล้วอ่ะเวลาจะไปตอนเช้าเออเอาทำไมตีสามอ่ะ
อ๋อตีสาม
ผีออกครับผีออกตีสาม
เฮ้ย ผีต้องออกตีสามหรอแล้วทำไมจอเป็นอย่างเงี้ยเป็นเรโทรเลยอ่ะ
อ๋อจอเก่าเลยอ่ะ
ให้มาเวลานี้จริงดินี่ต้องให้ค่า โอ ที ฉันด้วยนะฉันทำเกินเวลาเนี่ยตอนนี้เหมือนเขากำลังมีปัญหาอยู่อ่ะเดี๋ยวนะผู้เล่นวุ่นวายมากอยู่ในสภาพวิกฤตอย่างมากเอาแล้วเริ่มหลอนแล้วอ่ะเอ้ยมีปุ่มด้วยตรงนี้
เฮ้ยปุ่มให้กด
ใช่ใช่ใช่
ลองกดเล่นหน่อยดิ
อ่ะปุ่มอะไรอ่ะ
ปุ่มฉุกเฉินใช้ได้แค่ครั้งเดียวห้ามแตะต้องหากไม่มีความจำเป็นแสดงว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่เลยครั้งนี้อ่ะแล้วเขียนว่าลาก่อนอีกโอ้โห
ทิ้งกันดื้อๆเลยหัวหน้า
เอาจริงดิบอส
อะไรเนี่ย
นี้เหรอฉันว่าเลโทอยู่นะคนเนี้ยคุ้นๆน่ะ
แต่มันไม่มีตั๋วไม่มีบัตรไม่มีอะไรเลยนะ
ใช่ครั้งนี้เหมือนต้องเดาเอาเองแล้วอะมันน่าจะยากขึ้นเลโทเหรอ
ใช่ ใช่ใช่ท่านต้องเดาย้อนๆแล้วแหละรอบเนี้ย
ไหนคุยไมค์ดิเปิดไมค์คุยดิ
เออเปิดได้ปะกดไม่ได้ด้วยโอ้โห
ผมไม่ได้ด้วย
ตายแล้ว
วัดดวงเลย
วัดดวงนะครับอันนี้เป็นแล้วมันมีสามอ่ะหนึ่งทับสามคือวัดดวงเลยเราเคยปล่อยคนนี้แล้วไป
โอเค
เฮ้ยขึ้นไหม อะไรขอโทษที่มาถึงจุดนี้เกิดอะไรขึ้นที่นี่อ่ะ คนนี้เราก็เคยเห็นแล้วว่า
แขนแขนเขาแปลกๆเจ้าต่อแขนไม่เหมือนกันแขนไม่เท่ากัน
เฮ้ยเออใช่ไม่เท่ากันจริงด้วย
นี่แขนแขนแขนเห็นเปล่าเห็นเป็นปลาหมึกอะเห็นเปล่า
แต่
แขนปลาหมึกข้างนึงอะ
ไม่แต่ว่ามันไม่ใช่ map สัตว์ประหลาดมันเป็น map retro กับไม่เรโทร
แต่สมัยก่อนมันไม่มีแขนปลาหมึกอย่างนี้ไง
อ่ะงั้นไป
เก็บซะ
โดน
ดูซิว่าจะขึ้นว่าอะไร เฮ้ยจะคุณไม่ควรได้พบสิ่งเหล่านี้ในตอนแรก
แล้วมันถูกหรือมันผิดอะหัวหน้า
เฮ้ยคนนี้คนนี้เราเคยปล่อยเขา
ใช่ใช่จำได้คนเนี้ยหน้าปีศาจเนี่ยจำได้
เฮ้ยคนนี้คนนี้ถูก
คนนี้ถูกคนนี้ถูก
ไป
หันหลังก่อนหันหลังก่อนหันหลังก่อน
คนนี้ถูกแน่นอน
อ่ามั่นใจเหรอ
ไปแล้วจ้า
เออถูกจริงด้วย
ใช่ถูกเห็นปะมันจะไม่ขึ้นกับพริบ อ้าว
คนสุดท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันครบแล้วนะสามคนแล้วนะ
ใครอะมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยสามคนแล้วคนนี้เฮ้ยปุ่มฉุกเฉินปะต้องกดปะ
เฮ้ยฉันว่าอาจจะต้องกดก็ได้นะเจ้าต่อมันแปลกๆนะ
กดเลยกดเลย
กดเลย
มาไงอะพี่
กดเลย
นี่ไงปิดไปเลย
นี่ไง
ไปใส่หน้าเลย
กดแล้วนี่ไง
คนที่สี่มาจากไหนล่ะ
ใช่
เออ
เฮ้ย
โอ้
โอ้ ไม
ไม่นะ
ไม่่
That's not retro Thanks for playing แถมยังชนะอีกต่างหากและยังรอดมาได้เย้
เย้
Good ending
เย้
เฮ้
ชนะแล้ว
เป็นไง
เฮ้ย